สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาดูหน้ายางเปิดใหม่ นะครับ ว่าเท่าไหร่เป็นยังไง ขอตัดเป็นช่วงๆนะครับ ดูต้นนี้ต้นนี้มันหลายต้นนะครับ มัน อัปโหลดยากครับ ถ้าเกิน 7-8 นาทีแล้วเนี่ยผมใช้มือถืออัปโหลด 7-8 นาที มันอัปโหลดเป็นชั่วโมง พอเป็นชั่วโมงแล้วสมมุติระหว่างชั่วโมงเนี้ย เกิด อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรตัดปุ๊บผมก็ต้องได้รับอัปโหลดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้หน้าแฝกช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับอ่ะ ดูต้นแรกไปก่อนนะครับ ต้นนี้ผมย้ายมาถ้วยมันต้นนี้ด้วยแล้วครับ สลับถ้วยกัน ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ไม่ออกกัน นะครับ เพราะว่า ต้นออกก็ดู ผมเป็นคนแบบว่าถ่ายให้ดูทุกแบบครับผม อ่ะนี่ต้นไม่ออกครับผม ถามว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ปุ๋ยมันหมดครับ แต่ถามว่าอนาคตมันจะออกไหมเนี่ยวันที่19มีนา2567เนี่ย ฝนจะมา เดี๋ยวผมเตรียมการอะไรสักนิดหน่อยหนึ่งเพื่อใส่ปุ๋ย วันนี้วันที่17แล้วนะ โอเคครับผมเราไปดู เราจะดูทุกต้นนะครับผม ดูทุกต้น โอ้พูดผิดเราจะไม่ได้ดูทุกต้นนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมออกก็ไม่เท่าไหร่เห็นไหมต้นนี้แสดงว่าปุ๋ยหมด นะครับถามว่า จะรออีกประมาณสัก สองรอบกันขาย ถ้าสถานการณ์ไม่ปกติ สถานการณ์ไม่ออกเลยเรื่องนี้ก็ต้องปิดนะครับต้นแบบนี้ ถ้ากรีดต่อไปหน้ายางจะตายนะครับเพราะว่าทาสดนี่ฮอร์โมน 2.5 นะครับ เราต้องปิดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ครับผมไปดูผมจะให้ดูประมาณสัก 4-5 ต้นนะครับผม ดูต้นนี้ก่อนต้นนี้ผมย้ายไปต้นนู้นแล้วนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับหมายถึงว่ามันได้2ถ้วยอะครับผมเลยย้ายถ้วยที่ออกน้อยมาใส่ นี่นะครับ เห็นนะครับ ครับผม เราไปดูกัน ครับผม รีบครับวันนี้รีบเพราะว่าจะเก็บยางแล้ว ครับผม อันนี้ต้นใหญ่ครับต้นนี้ ย้ายไป3ต้นแล้ว ต้นใหญ่ เพิ่งเปิดนะครับได้กี่มีดเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4 4มีดครับ2มีดเต็มถ้วยครับตัวนี้ นี่ย้ายมาถ้วยนี้ด้วย ครับผม อันนี้ก็2ถ้วยแล้วครับ2ถ้วยแล้วนับดูก่อนนะครับ 1 1 2 3 4 5 5มีด ได้2ถ้วยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพักก่อนนะครับผมผมตัดคลิปเลยนะครับผม มันยาวแล้วครับ3 นาทีแล้วครับผมขอบคุณครับ